สวัสดีครับผม ก็ มาแก้แค้นครับผม แถบนี้ครับยังไม่ได้อยู่3ตัวครับผม ก็คลิปนี้ก็เลย กลับมาแก้แค้นหนองนี้ครับผม ก็ไปครับ นี่ครับ ดูนี่ครับผม ย้ายขึ้นมาอยู่บนนี้ครับ อย่ารู้ครับผม ถ้ามีตัวครับ เราได้เห็นแน่ครับ ไปครับไปดูรูต่อไปครับผม นี่เหมือนรอยแทงมาแทงใหม่ๆครับผม แย่ทิ้งไว้ครับ เหมือนรอยแทงขึ้นมาใหม่ครับรูนี้ เดี๋ยวรู้ครับผม อยู่ตรงนี้อีกรูครับ เหมือนรูจะขึ้นบนครับผม เอ๊ะตรงไหนวะ รูน่าจะขึ้นข้างบนครับ รูขึ้นข้างบนครับผม ครับเดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนครับผม ก็เที่ยงประมาณเที่ยงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่สักชั่วโมง ลองดูสักชั่วโมงครับ ใส่แป๊บเดียวครับผม รูนี้ก็กินครับ รูนู้นก็กินครับ อันนู้นก็เหมือนกินครับผม โห3รูติดเลยครับ ทางก็ชันครับผมลงก็ยากครับ เดี๋ยวดูรูนี้ก่อนครับผม รูนี้เจาะใหม่ๆครับ ได้ตัวปะเนาะ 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 โอ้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  โอ้ โอ้น่าจะตัวโตครับ อุ้ยปลายปากอีกแล้วครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยตัวใหญ่ครับ ปลายปากครับผม โอ้ ย จะไม่ได้กินครับผม โอ้ยเกือบไม่ได้กินครับ ป๊าด รูนี้ก็กินครับผม ตอนแรกผมมองคิดว่ารูนู้น อีกรูหนึ่งกินครับ ไม่กินครับกินรูนี้ครับผม แถบนี้กิน2รูครับเมื่อกี้เกือบไม่ได้กินครับผม เล่นเอาหัวเข่าถลอกเลยครับ เดี๋ยวไปดูรูนี้ครับผม มาแบบง่ายๆครับ ป๊าด ยังไม่กินครับดึงเหยื่อไปแต่ไม่กินครับผม ปลาไหลในนี้แปลกครับ สงสัยต้องปล่อยไว้นานๆครับผม เหมือนอมครับไม่กลืนครับผม รูนี้ก็ทำงานครับผม กลืนหรือเปล่าเนาะ โอ้โหตัวนี้ดึงแรงครับดึงแรงครับ โอ้โห ดึงแรงครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรปลาไหลโอ้ย ว้าว มาแล้ว โอ้ย นี่เลยครับ พี่บิ๊กครับผม ต้องรีบเอาขึ้นมาก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินครับผม โอ้ย พี่บิ๊กครับตัวนี้ ครับผม พอแล้วครับ2ตัวครับผม ครับตัวครับผม โอ้ย บิ๊กบิ๊กครับผม2ตัวนี้ก็พอแล้วครับ พอกินแล้วครับผม ตัวแรกเล่นเอาหัวเข่าถลอกเลยครับ ก็ มีกินเหมือนกันครับผมแต่ปลาไหลบ่อนี้อมเหยื่อครับ ไม่เกินครับผม เหมือนอมดึงเล่นครับ ก็ได้2ตัวนี้ ถือว่าโอเคครับตัวใหญ่ครับผม หมานอยู่ครับ นี่ครับ ยอดครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ